สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ วิโรจน์เย้ย รัฐบาลระวังถูกสับขาหลอก ชวนจับผิดรัฐมนตรี เพาเวอร์พอยต์สวย แอบรู้ข้อสอบล่วงหน้า มีเวลาเตรียมคำถาม อวดผลงานตัวเองนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ตนขอยกตัวอย่างการส่งงูเห่า เข้ามาล้วงลับตับแตกข้อสอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ซึ่งมีหลายกรรมวิธี มีทั้งวิชามารสายขาวและสายดำ อาทิสายขาวอาจให้สสในกมธ.แต่ละคณะเสนอผลประโยชน์เพื่อแลกข้อสอบ ส่วนสายดำใช้วิธีข่มขู่ว่าจะยัดคดีความจะฟ้องร้องหลังจบศึกซักฟอกเป็นต้น นายวิโรจน์กล่าวว่าเหล่านี้เป็นตัวอย่างในอดีต พรรคก้าวไกลจึงยังไม่เปิดเผยทั้งรายชื่อรัฐมนตรีและประเด็นการอภิปรายในส่วนของพรรคก้าวไกลที่แน่ชัด เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ทำหน้าที่อภิปรายโดนกระบวนการดังกล่าวคุกคามจนเสียสมาธิจะเห็นว่าข้อมูลพรรคยังชักเข้าชักออก เพราะการรวบรวมหลักฐานเปลี่ยนแปลงรายวัน เช่น ชื่อของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์3รายชื่อนี้ บางวันก็มีชื่อ บางวันก็เอาออก เราไม่ได้สับขาหลอกเสียทีเดียว แต่เราต้องมั่นใจว่าคนที่จะถูกอภิปรายต้องมีเรื่องที่แจ่มแจ้งแดงแจ๋เท่านั้น นายวิโรจน์กล่าวว่าตนไม่รู้ว่าการอภิปรายรอบนี้จะมีล้วงข้อสอบกันเหมือนครั้งอดีตหรือไม่ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาดังกล่าว คนล้วงก็ต้องระวัง จะมั่นใจได้อย่างไรว่าข้อสอบที่ได้ไปเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตล่าสุดหรือไม่ ระวังล้วงฟรีได้ข้อสอบปลอม ถึงเวลาตอบคำถามหน้าซีดมือไม้สั่น ตนว่าพวกนี้สังเกตได้ไม่ยาก ขอให้ประชาชนจับตาดูแก๊งรัฐมนตรี PowerPoint สวยให้ดีๆแล้วกัน พวกที่ได้ข้อสอบปลอมมาจะอาการออก ตระเตรียม PowerPoint มา เตรียมจะมา PR ผลงานตัวเอง แต่เจอของจริง ยืนสะอึก ถามหมาจะตอบแมว ถามวัวจะตอบควายไม่รู้เรื่อง เพิ่งรู้ตัวว่าถูกต้มข้อสอบที่ล้วงมาดันไม่ตรงปก ขอให้ประชาชนจับตาดูให้ดี ถ้ามีคนที่มีอาการออกตามลักษณะดังกล่าว แสดงว่าใช่ นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ